สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมมื้อนี้ก็สิ มากินยำขนมจีนใส่กุ้งนะครับผมมีปลากุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีผักสลัดนะครับผมแล้วก็จะมีอันนี้สตอนะครับผม มากินข้าวเย็นนำกันเด้อครับผมถ้าไผว่าท่านกินของกินด้วยกันเด้อสตอนะครับผม แซ่บๆเอาซิมันกัน จัดไปคำแรก สุดยอดเลยบ่ได้กิน มา หลายอาทิตย์แล้วนะครับ ปู ใส่แบบพริกแห้ง แต่ว่าลองตำใส่พริกแห้งมันแซ่บบ่ แซ่บ มันบ่สะใจหรอก มันสู้มือบ่ได้เด้ จวดจวดมือเลยเนาะพี่น้อง จวดเข้าไปเลย กำลังหัดทำคลิปอยู่นะครับ เห็นเพิ่นกินกัน ก็ ลอง เราต้องลองทำดู แล้วก็อย่าง เผ็ดได้ที่ ใบเนี้ยอะไร ตามภาษาคนลูกทุ่งครับอยู่คนเดียว โอเคครับ มันบ่มาลุ้นกัน คิดว่าสิหมดอยู่